ทีเด็ดบอลวันนี้ 28 ตุลาคม 2568 คัด 4 คู่เด่นจากศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย และลีกล่างอังกฤษ นำโดยเบรนท์ฟอร์ด บุกล่าตั๋วเข้ารอบ ฟูแล่มลุ้นคืนฟอร์มเก็บชัย ทรานเมียร์ฟอร์มแรงต่อเนื่อง และแบรดฟอร์ด มั่นใจเฮในรัง ตัวเต็งทีเด็ดบอลวันนี้แอคคริงตันพบทรานเมียร์แอคคริงตันแพ้ถึง 4 จาก 5 เกมหลังสุดในลีก 2 รอดพ้นโซนตกชั้นเพียงผลต่างประตูเท่านั้น และดูเหมือนจะเป็นงานง่ายสำหรับทรานเมียร์ที่กำลังฟอร์มดีขึ้นแพ้เพียงนัดเดียวจาก 5 เกมลีกหลังสุด และเพิ่งบุกถล่มบริสตอลโรเวอร์ 4-1 ในเกมเยือนล่าสุด ทรานเมียร์จะชนะแอคคริงตัน คู่ต่อมาแบรดฟอร์ดพบลินคอน เมื่อคาร์ดิฟและสตีฟเนชไม่มีโปรแกรมลงสนามทำให้แบรดฟอร์ดมีโอกาสขึ้นนำจ่าฝูงลีกวันทันที หากเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งลุ้นเพลย์ออฟอย่างลินคอนได้ โดยเจ้าถิ่นชนะ 5 เสมอ 1 จาก 6 เกมเหย้าในลีก ส่วนลินคอนแพ้ 2 จาก 3 นัดหลังสุดในลีก ด้วยสกอร์0-1 ทั้งหมด แบรดฟอร์ดจะชนะลินคอน คู่ต่อมากริมสบี้พบเบรนท์ฟอร์ด กริมสบี้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเขี่ยทั้งแมนยูและเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ตกรอบในศึกคาราบาวคัพฤดูกาลนี้ ซึ่งทำให้เบรนท์ฟอร์ดจะไม่ประมาทคู่แข่งจากลีกทูแน่นอน ทีมผึ้งน้อยกำลังคึกหลังเปิดบ้านเฉือนลิเวอร์พูล3-2 เมื่อวันเสาร์และไม่น่าพลาดโอกาสเข้ารอบต่อไป เบรนท์ฟอร์ดจะชนะกริมสบี้ คู่สุดท้ายวิคอมพบฟูแล่ม ฟูแล่มแพ้รวด 4 นัดติดในพรีเมียร์ลีกทำให้ต้องการเรียกความมั่นใจคืนในเกมคาราบาวคัพรอบ 4 ที่จะบุกเยือนวิคอม ทีมจากลีกวัน ที่สุดแล้วเจ้าสัวน้อยยังดูมีศักยภาพเหนือกว่าเจ้าถิ่นที่ชนะเพียง 4 จาก 14 เกมแรกในลีกวัน ฟูแล่มจะชนะวิคอม